สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับวันนี้รีวิว อีซูนะครับตัวนี้โฉมปี 2010 นะครับ หน้าตาตัวลักษณะอย่างนี้นี่ตั้งแต่สมัย 2003 นะฮะข้างในก็ จนรุ่นสุดท้ายรู้สึกจะเป็น 2011 นะครับ มาที่ร้านเรานี่มาทำหุ้มเบาะมีทำเบาะแคปทำปูพื้นติดตั้งเข็มขัดนิรภัยครบเซตเลย นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่าแต่ละอันเป็นแบบไหนเริ่มแรกก่อนหุ้มเบาะนะครับอันนี้เราทำงานแบบสวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นนี่งานสวมนะครับเราก็ตัดไปตามรุ่นเลยทรงหมอนเป็นแบบไหนถ้ารุ่นแบนก็เป็นแบนนะฮะเราจะตัดตรงรุ่น ของเดิมไม่ได้รื้อออกนะครับของเดิมยังอยู่อย่างเดิมนะแล้วก็ทำใหม่สวมลงไปได้เลยนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เราใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเราทำเสร็จนะครับนะนี่เห็นไหมฮะนี่คืองานสวมนะเป็นลักษณะของดำแดงนะครับสวมทับของเดิมนะฮะ หนังที่เราใช้หนังแบบนี้ครับนี่หนังของทางร้านเราเป็นหนังหนา1 มิลเต็มประกอบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะสีมีให้เลือกมากมายนะครับ เป็นยังไงนี่ความหนา1 มิลเต็มเป็นอย่างนี้นะครับนี่ตัวหนา1 มิลมีฟองน้ำ5 มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับรับแรงซับนี่คือผ้าทีคอร์ดที่ผมชี้ให้ดูเป็นแถวเนี่ยนะครับนี่คือ วัสดุเกรด A นะครับนี่ นะเลือกสีกันได้ตามใจชอบเลยเห็นสวยๆแบบนี้นะครับชอบสีไหนเทาดำครีมน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแดงแดงไวน์แดงมะเหมี่ยวเขียวส้มน้ำเงินชมพูโอ้เยอะเลยครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะฮะนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับอ่ะมาเบาะแคปก่อนที่จะไป ถ่ายเห็นข้างในนะครับเอาดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่คือเบาะแคป เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นพนักพิงเอียงนะครับแล้วก็แยก2ส่วนตัวนั่งกับตัวพิงนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเต็มนะครับ อยู่ตรงขอบกระจกพอดี แต่กว่าจะมาเป็นเบาะแคปแบบนี้ต้องมาจากฟองน้ำประเภทอย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่เห็นไหมฮะฟองน้ำเหลืองๆเป็นอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราทำมุมองศาเนี่ยให้เชิดขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมุมจะเชิดขึ้นเป็นมุมอย่างนี้เวลาอยู่ในรถก็เชิดขึ้นทำให้รับใต้น่องนะครับ นะแล้วก็มาตัวพนักพิงนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็ถึงแนวนี้จะเป็นขอบกระจกพอดีข้างหลังก็จะไปเกี่ยวล็อกนี่เห็นโครงเหล็กเนี่ย4 จุดนะครับก็ไปเกี่ยวล็อกตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับแล้วก็มีการขันน็อตยึดนี่นะฮะเราออกแบบขาเหล็กตรงนี้เพื่อยึดกับน็อต ของเดิมของตัวรถโน่นนะครับอย่างนี้ นะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะให้น้อง ขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับนี่คือเบาะแคปหลังจากงานเสร็จนะครับ อันนี้ติดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็ให้น้องก็ปลดล็อกเข็มขัดออกก่อนแล้วจะเข้าไปนั่ง นี่นะครับเข้าไปนั่งนะฮะเวลานั่งงานใช้งานจริงเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ
นั่งสบายครับมาก
นี่ นะมุมตรงนี้ขึ้นอยู่กับคนขับเลื่อนเบาะนั่งนะครับถ้าคนขับตัวยาวก็สไลด์ลงไปถ้าคนขับตัวเตี้ยนะครับก็นั่งพื้นที่ก็เหลือเฟือนะครับเห็นไหมครับมุมนี้รับพอดีนะครับ คันนี้ใส่เข็มขัดนิรภัยครับก็สามารถดึงเข้ามาล็อกปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับใครที่มีเตรียมลูกก่อนนะครับล็อกอย่างนี้เลยนี่นะครับนี่นะฮะ มีได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็สามารถปลดเข็มขัดนิรภัยนะครับล็อกได้นะถ้ามีเบาะเด็กนะครับก็คือแนะนำให้อยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องตั้งเบาะเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นขยายพื้นที่ได้นะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับก็ไม่ยากนี่ นะฮะเปิดจากนี้จับดึงจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้นะครับสามารถเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับนะเสร็จแล้วก็ล้วงเอาเครื่องมือมาอย่างนี้นี่นะฮะเห็นไหมครับก็สามารถเอาเครื่องมือนี้ได้แล้วก็ม้วนกลับลงไป นะครับติดอย่างนี้นะฮะ นี่คือเบาะแคปงานของทางร้านคาร์ไบโปรดักส์นะครับเรา นะ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124มาที่ร้านเรานี่สามารถที่จะ จัดการได้ครบเซตเลยหุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นนะปูพื้นก็เราจะตัดลงแนวเบาะแคปให้เรียบร้อยตามโน่นเลยนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกปูพื้นสีดำล้วนนะครับนี่ ปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าตามท้องตลาดแต่ของเราเนี่ยงานเนี่ยนะเกรด A ก็คือหนังที่เราใช้เนี่ยนะฮะเป็นเกรดเดียวกับตัวทำเบาะนั้นความหนาคือ13มิลมี XPE รองข้างล่างใช้กันทนๆเลยนะครับนี่คืองาน หุ้มเบาะแคป นะ แล้วก็ติดเข็มขัดนิรภัยนะครับครบชุดเลยนะครับสำหรับรถ D-Max คันนี้ไม่ว่ารถคุณจะเป็นรถแคปรุ่นไหนมาที่ร้านเราสามารถจัดการให้คุณได้เสร็จนะครับหรือว่าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยไม่ต้องรอนานนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับอยู่กันที่นี่นะมาเลือกก็รอรับกันได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงก็ใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ 0917099960 0917099960 หรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 นะครับ CAR99 นะฮะ บริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ